ขอแสดงความยินดีกับ 3 เหรียญทอง
ที่สุด
1 เหรียญทองแดง
ค่ะ
นะฮะ3เหรียญทองของส่วนตัวอยู่ตรงนี้นะครับ
ให้พี่แววช่วยอธิบาย3ประเภทได้ไหมคะว่า3ประเภทที่พี่แววได้เหรียญทองมาหมดเลยมีอะไรบ้างแล้วมันแตกต่างยังไงคะ
ก็
ใช่ไอ้ตรงนี้ที่ทุกคนสงสัยว่า3ประเภทก็นั่งฟันฟันฟันกันอย่างเงี้ยฟันฟันอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงครับ
ก็แววอธิบายดาบแรกที่แววแข่งก็คือดาบเซเบอร์วันแรกที่ทุกคนลุ้นจนขนลุกใช่ไหมคะดาบนั้นคือเขาเรียกว่าดาบเซเบอร์ค่ะ
เซเบอร์นะฮะอ่ะ
ค่ะ ดาบเซเบอร์ก็จะเป็นดาบที่เป็นเสื้อไฟฟ้าแขนยาวค่ะ
อืม
เดิมอ่ะจะเป็นเสื้อขาวชุดขาวก่อนแล้วก็จะมี
อืม
เสื้อไฟฟ้าทับเข้าไปเขาเรียกว่าเสื้อไฟฟ้านะคะแล้วก็จะมีหน้ากากไฟฟ้าตั้งแต่เอวขึ้นไปก็ถือเป็นการนับคะแนนนับแต้มก็เสียบปลั๊กก็จะมีปลั๊กไฟที่มือส่งไปหาเครื่องไฟเพื่อตัดสินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไฟขึ้นสองข้างตัดสินด้วยกรรมการนี่คือดาบเซเบอร์
อืม อืม อ่ะ อ๋อโอเคเอาเป็นว่าเอาเซเบอร์คืออันกลางก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
ไอ้ที่เป็นสีแดงนั่นคือบริเวณที่ถ้าแทงถูก
ค่ะ
ได้คะแนน
ค่ะหน้ากากด้วยค่ะ
หน้ากากด้วยแทงที่หน้ากากก็
ค่ะส่วนมากเขาจะใช้ฟันค่ะเซเบอร์จะฟันแทงจะช้ากว่า
ได้คะแนน ฟันถูกนะครับ
ค่ะ
แต่ปกติจะเป็นสีขาวนะฮะแต่ที่จะทำเป็นสีแดงนี่เพื่อให้เห็นว่าต้องฟันหรือแทงให้ถูกบริเวณนั้นถึงจะได้คะแนน
ค่ะเป็นเสื้อไฟฟ้าเขาเรียก
เสื้อไฟฟ้า
ค่ะต่อมาก็ดาบฟอยล์นะคะดาบฟอยล์วันที่2ที่เราได้เหรียญทองก็ทุกอย่างเหมือนเซเบอร์แต่เปลี่ยนเป็นเสื้อกั๊กแทน คะแนนจะได้ตัวแทงเฉพาะระหว่างเสื้อกั๊ก
สกัดเท่านั้น
ค่ะเท่านั้น
ต้องถ้าโดนแขนแบบของเซเบอร์
ค่ะก็จะเป็นไฟฟาวขึ้นมาเป็นสีขาวก็ไม่ตัดสิน
ไม่ตัดสินไม่ได้คะแนน
ค่ะแล้วก็ดาบเอเป้เป็นดาบที่เราถนัดที่สุดคือดาบวันสุดท้ายที่เราได้เหรียญทองนะคะก็คือจะเป็นชุดขาวเลยค่ะโดยไม่มีเสื้อไฟฟ้า2ตัวทับขึ้นมาก็เป็นเสื้อขาวล้วน แล้วก็คลุมด้วยผ้าคลุมเห็นผ้าคลุมไหมคะ เวลาใครแทงโดนก็จะไม่มีไฟอะไรทั้งสิ้นเลยแทงทั้งหมดได้หมดทั้งหน้ากากทั้งอะไรเขาเรียกว่าแทงถ้าไฟขึ้นสองข้างได้ทั้งสองข้างเลยคะแนนใครถึง15ก่อนชนะ
อืม
แล้วเซเบอร์กับเอเป้
ค่ะ
ต่างกันตรงไหน
ต่างสิทธิจากกรรมการค่ะไฟขึ้นทั้งสองข้างต้องมีคนใดคนหนึ่งได้คะแนนเท่านั้น
อันไหน
เซเบอร์
อ๋อเซเบอร์
แต่เอเป้ถ้าไฟขึ้นทั้งสองข้างได้คะแนนทั้งสองข้างใครถึง15ก่อนชนะ
อ๋อ
แค่นั้นเลย
เซเบอร์นี้ตัดสินด้วยกรรมการกรรมการจะเห็นว่าใครได้สิทธิใครได้ออกเร็วก่อนอะไรตัดสินด้วยกรรมการถ้าไฟขึ้นทั้งสองข้าง
ครับถ้าไฟขึ้นสองข้างกรรมการจะเป็นผู้ชี้ขาด
ชี้ขาดว่าใครได้แต้มได้คะแนนนั้น
ซึ่ง ได้เหรียญมาทุกคนโอ้โหดีใจถือว่าแบบเขาเรียกเป็นวีรสตรีเลย
เราภูมิใจทั้งประเทศ
ภูมิใจทั้งประเทศเลย